ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าฟ้าวต้องผม
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
ขอท่าดอก
มาเจอกันตอนเย็นนะคะ วันนี้ มาได้ อะไรกันนะ เกียรติรับเชิญนี่เลยยังไงเฮ้ย
นักร้องประจำ
มีแขกรับเชิญพี่น้องจ๋ามีแขกรับเชิญ
นักร้องประจำ
นักร้องเสียงทองนะคะเออจิมาร้องเพลงให้พี่น้องฟังมันนี่เด้อ ขอเสียงให้นางหน่อยจ้า นี่ก้อนน้อยอะไรก่อน
ก่อนน้อยเสียงบ่เป็นตาที่แตกครับ
<laughs> โอเค
ครับก็ฟังผลงานเพลงกระซ่านะครับเนาะจากมีผลงานเพลงกับบ่ได้บ่ฟังหลายได้พี่น้อง
เออ อืม เออ
ช่วงนี้มันเป็นโรคโควิดเนาะครับมันห่างเหินมาเยอะไปไสก็บ่ได้ตกงานช่วงนี้
นะ อืม อืมอืมอืมจัดไปจัดไป
ครับส่วนว่าผมก็ยังบ่มีเงินตัดเลยเนี่ยเมียก็ด่าซุมื้อซุมื้อมึงตายจังไดมึงไปเนาะ
หาเงินตัดผมมานะพี่น้องจ๋า
พี่น้องเอ้ยซอยหลวดซอยหน่อยเด้อครับเด้อ
อืม จิไปตัดผมก็บ่มีเงินไปตัดผมจิโกนหนวดก็บ่มีเงินโกนก็เลยมาร้องเพลงพี่น้องจ๋าอืมมาร้องเพลง
ครับ บ่มีเงินครับพี่น้องนี่ก็เลย ไปถอนฟันหมอก็บ่ถอนให้ครับเขาย่าน
อืม
ย้อนหยังบ่ติเปีย เบิ่งครับเบิ่ง
<laughs> เอาเพลงอะไรดีวันเนี้ย
เพลงของผลงานเพลงของไอ้สอนศิลป์นะครับเนาะ
อืมผลงานเพลงของสอนศิลป์
สอนศิลป์ครับ
ชื่อว่าเพลงอะไร
คัน ของมั่นเป็นของขวัญ
ของมั่นเป็นของขวัญโอ้ยเลิศเลิศเลิศโอเค
ครับคันฟังได้ก็ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังได้ก็ฟังฟังบ่ได้ก็ฟังจ้า
คันฮ้องม่วนก็ว่าม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืมอืม
คันฮ้องบ่ม่วนก็ว่าม่วน
อืม
มันจังม่วนกันล่ะแม่นบ่พี่น้องอ่ะ
เออ
ฟังเลยครับ จักสิจำเนื้อได้บุนี่ ย่านสิลืมเนื้ออยู่ดอกครับเหลือแต่3ชั้น <coughs>
<laughs> ไม่
สร้อย ทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได
เอ้ อบ่ธรรมดาเด้อ
ซื้อมา เก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว ฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงา
อ่าฟังฟังฟัง เดี๋ยวจะหาเงินรางวัลมาให้
น หัวใจ สถาน อายมาบ่ทัน แต่เจ้า สัญญา เขา จบตอนน้องเข้าภาควัน อายคือน้ำตา
ตบรางวัลด้วยพี่น้องอันนี้ตบรางวัล
เข้ามา เป็นแขกช่วยงาน
<laughs> ออเดิร์ฟ 20
ไว้ที่จะมัน ออกมาเป็นของขวัญแทนใจ
เอ้ย
หากบ่กล้าใส่ เจ็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อ้ายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ
อ๋อลูกคอสั้นแปดก็มา
ยิ้มรับของขวัญคนพ่ายก็ลาใจจนชั่วชีวิต สร้อย ทอง เส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน
อ่ะอีก 20
มอบเป็นความฝัน
<laughs>
ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มีน้อง ยืนส่งทาง จบนะขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจและพวงมาลัยที่มอบให้นะครับสร้อยทองเส้นนี้
เออต่อต่อต่อ
บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี
นี่เด้แบ่ง20เต็มมือนี่เด้
กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้
เออ
อ้ายบ่มีน้อง ยืนส่งทาง
เอ้ยเลิศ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 เอ
ขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจและพ้วงมาลัยที่มอบให้นะครับก็ผ่านไปนะพี่น้องนะครับ
ตบมือหน่อยจ้าเอ้
ครับผมขอบคุณหลายๆนะพี่น้องช่วยโหลดได้ด้วยครับเด้อ
ไหนล่ะ มอบไหนล่ะจ้าพวงมาลัยมามอบเถอะ
แต่ละพวงมาลัยแม่โอ้ยเนาะโอ้ยตายตายหาเลยครับขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อครับ
พวงมาลัยมามอบให้นักร้องนะ
มาเบอร์ในกล้องคือรอแต่ว่า ตัดผมนี่คือรอคนนี้ได้เนาะ
วันหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเพลงอะไรนะคะ
ใครอยากฟังเพลงนะครับ
คอมเมนต์มาได้เลยนะคะคอมเมนต์มาเดี๋ยว
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับต้องการเพลงผลงานเพลงนะครับ
จัดให้นะจ๊ะวันละหนึ่งเพลงฟังเพลงคลายเครียดก่อนช่วงเย็นนะคะเดี๋ยวจัดให้
เอาที่แถมให้สักเพลงหนึ่งเอา
อ่ะแถมมาแถม
ติดลมแล้วที่แรกอยากอายอยู่ตอนนี้บ่อายเลยครับพี่น้องเนี่ยครับ
เออตอนนี้บายแล้ว
ช่วงแรกๆนี่บ่อายเลยครับ
หาเงินไปตัดผมบายแล้วจ้ะ
ครับบางหันช่วงขาชันอยู่ช่วงสุดได้ติ๊บไปตัดผมอยู่ก็จิมอบให้จักเพลงนะครับเนาะของมนต์แคนนะครับเนาะช่วงนี้โอ้ยมาแห้งพี่น้อง
เออมนแคนก็มานะจ๊ะ
ช่วงนี้กำลังมาแห้งเลยครับผลงานเพลงของไอ้มนต์แคนแก่นคูนนะครับ สิให้เขาไปหรือสิให้อ้ายเจ็บ
จะให้เขาไปหรือจะให้ไอ้ายเจ็บว่าสั่น
เอา เจ้าว่าจังไหนสิให้เขาไปหรือสิให้อ้ายเจ็บ
ไปกับไปส่วนตัว
บ่ว่ากันเนาะ
ไปกับไปส่วนตัวหอเขาส่งพ่อเนาะจ่าเนาะ
ครับผมช่วงนี้ก็ฟังเลยนะครับเนาะบ่ทำการเสียเวลานะครับเนาะฟังเลยครับผลงานเพลงนะครับมาสี่ผลงานเพลงจะซ่านะครับเนาะ
ฟัง
มนต์แคนแก่นคูน โอ้ยถามหัวใจเจ้า ให้อายแน่ ว่ายังแค่ ยังหักเหลืออยู่แค่ ไหน กับเขาคนนั้น ที่รักเข้ามาเบียดอาย
นางอีที่เป็นคนลำให้
เป้ช่วงเพื่อหัวใจ หรือคิดมาไปกว่านั้น อยากให้หัว เดือดร้อนใจ มันรับบ่ได้แม่นบอกว่า
แม่น
เห็นเข้ามาเกี่ยวพัน ทั้งน้อยใจเจ้า ทั้งอายสายตาชาวบ้าน ไม่อยากให้ทิ้งไว้นานรบกวนเจ้าตัดสินใจ สิให้เขาไป หรือสิให้อายเจ็บ
ติ๊บนี่เด้
เรียกคนมีคะแนนเจ็บ
เอาน้องกินมาตบรางวัลให้ลุงก่อน
หรือว่าคนมาใหม่
ตบรางวัลให้ลุงก่อน
ถ้าให้เขาอยู
ตบรางวัลให้ลุงก่อนเอา20 บาท
่ แปลว่าให้ต้องไป
เออ เออ
หากมา โซลมโซตาย
นะครับรับไปมะม่วง เราเอ็ดที่จ่ายตังค์สิ
ใจอายให้มีน้ำตา ถ้าเจ้า
พอพอพอ
เขาคงบ่เจ็บปานใด อดีตบ่หลายทำใจจึงบ่หนักหนา แต่อายคนนี้บ่ตายก็คงเป็นบ้า เพราะรักที่ให้แก้วตา มีค่าเท่าลมหายใจ ให้เขาไป
อ่า
หรือสิให้อายเจ็บ เรียกคนมีคะแนนเจ็บ หรือว่าคนมาใหม่ ถ้าให้เขาอยู่ ก็แปลว่าต้องไป หากมาโซลมโซตายใจอายให้มีน้ำตา ข้าเจ้าเขาคงบ่เจ็บปานใด อดีตบ่หลายทำใจจึงบ่หนักหนา แต่อายคนนี้บ่ตายก็คงเป็นบ้า
อืม
เพราะหากที่ให้แก้วตา มีค่าแค่ลมหายใจ
เย้
ครับ
ขอบคุณครับ
พ่อแม่พี่น้องเครื่องในบ้านแจ้งพ่อคงสิจำได้เนาะครับนักร้องผู้นี้
ครับผม
ครั้งหนึ่งเคยไปบวชธนกิจดวงเกียรติครับ
ครับ
พอดีกระบุญบังไฟพอดีขึ้นไป
แต่คนที่ทำได้บ่
โอ
โชว์
นี่
้
สองสามเพลงครับช่วงนั้นโอ้พี่น้องติดใจขนาด
ย
<laughs> ไม่อยากให้กลับพอดบ้านเลย
ผู้ใหญ่บ้านบ่ให้ครับ
ครับผู้ใหญ่บ้านครับ <laughs> ดึงแก๊สเอาไว้ร้อง
ครับสวัสดีครับเด้อพี่น้องเนี่ย
ขึ้นจากที่ไปแล้วแต่ละ
ครับ
นักร้อง
ครับ
นักร้องประจำหมู่บ้านพี่น้องเออบ่แม่นประจำหมู่บ้านประจำคุ้มอะไรก่อนนี่ก่อนน้อยแล้วก่อนเนาะ
ประจำหมู่บ้านครับ นี่ก้อนน้อยบ่เสียงบ่เป็นตาที่แตกครับ
เออ
จำได้บ่เนาะอยู่แถวอุบลนี่เนาะแถวบ้านไอ้
แจ้งโพ
แจ้งโพนะครับ
อำเภอเขื่อง
อำเภอเขียนนะครับเนาะบ้านไอ้
เคยไปครับเคยไป
ครับเคยไปโชว์ผลงานสองผลงานเพลงอยู่ครับไปบวชหลาน
ไปบวชหลานก็เลยไปโชว์เพลงร้องเพลงโอ้พี่น้องแฟนเพจแฟนเพลงโอ้ติดใจขนาดเลย
ครับ ครับ ครับต้อนรับดีอยู่ดอกครับ <laughs> ผลงานเพลงนะครับเนาะก็ซอยหลวดจังน้อยแน่ <laughs> ครับเนาะครับครับ
ครับอีกบ่โดนนี่ก็ที่ได้ไปอยู่ครับบวชหลานนี่ บวชกันน้องคิว น้องธนกิจนั่นแหละ
ครับลูกของ
โอ้ยเขาบ่รู้จักดอกพอ
แม่กุ้งนะครับ ก็จะอยู่จะดูดอกกุ้งมันนะ
จะลงไปเครื่องในอยู่
เขาบ่รู้จักดอก ฝากเป็นกำลังใจให้นี่ก่อนน้อยเสียงบาเปเจ้าที่แตกด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ชื่อจริงเสียงจริงชื่อนิกรน้อยชาลิโย
เออ แกมานั่งเล่นทุกวันพี่น้องจ๋าแกร้อง
มานั่ง
ครับผม
เพลง
มา
ครับมักมวนมักห้องเพลงครับแต่ว่า
แกร้องเพลงเสียงดีอีกก็เลยอยากเอาแบบเสียงเพลงเพราะๆเนาะมาฝากพี่ฝากน้องตอนเย็นเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากเพลงอะไรชอบเพลงอะไรบอกได้เด้อคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
จะรีบมา
ถ้าเกิดว่าแกมานั่งเล่นอีกเดี๋ยวจะให้ลองให้ฟังนี่แหละพี่น้องจ๋าชีวิตบ้านนาเราตอนเย็นๆก็มานั่งคุยกัน อะไรก็เขาเรียกอะไรโซเลนะ
โซเลโซเล
นั่งโซเลพูดกันแล้วแกก็ชอบร้องเพลงนะคะพอดีอีกก็เลย
ครับมักมวน
หยิบกล้องนะคะหยิบกล้องขึ้นมาโอ้ยลองเพลงให้แฟนคลับฟังดูแล้วก็เลยอันแกก็เลยลองเด้อพี่น้องเด้อก็เลยบ่มีอะไรทำอ่ะนะคะไม่มีอะไรทำก็เลยให้แกร้องเพลงให้ฟังนะคะคลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะอีขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะใครอยากฟังเพลงอะไร ทักคอมเมนต์ได้เลยนะคะโอเคเนาะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับเจ้าหลวดได้ด้วยครับ
<laughs>